วันนี้เราได้คำตอบมาแล้วนะครับ ทำไมถึง ไม่ได้ขับไล่ออกไป เรามาดูคำตอบกันเลยครับ คุณซิมอนเอ็มบอกว่าพวกเขาเข้มแข็งขึ้นจึงบังคับให้คนคานาอัน ทำงานหนักเยี่ยงทาส คนเราพอลืมตาอ้าปากได้ก็เริ่มที่จะไม่ยอมทำอะไรด้วยตัวเองตั้งตนเป็นนาย ดีหน่อยก็ให้ค่าจ้าง แต่คราวนี้อิสราเอลน่าจะคิดเข้าข้างตัวเองว่าดินแดนที่พระเจ้ามอบให้นี้เราได้รวมผู้คนด้วยนะครับรวมทั้งผู้คนด้วยจึงบังคับให้เขาทำงานให้ ความถ่อมใจหายไปเมื่อมีความมั่งคั่งนะครับเป็นข้อคิด คุณสันนิรักษ์บอกว่าคิดว่าผู้นำนะครับนี่โทษผู้นำถูกต้องแล้วนะครับ ผู้นำไม่ติดสนิทนะครับแล้วก็ยิ่งพอหมดเวลาของโยชูวาไปนะครับ ดังนั้น พวกเขา ก็เลยคิดว่า คิดไม่ถึงผลที่จะตามมานะครับ แล้วก็ พระเจ้ามีเหตุผลที่ดีและปกป้องเราเสมอ ทรงทราบว่าถ้าอิสราเอลอยู่ด้วยกับคนคานาอันก็จะเปลี่ยนแปลงไปเหมือนพวกเขามีพระอื่นนะครับ ครับดีมากครับแล้วก็วันนี้ได้คำตอบมาอีกนะครับ จาก หนังสือเดี๋ยวกันนะ จากหนังสืออมตะธรรมนะครับ เขาพูดอย่างนี้นะ เขาบอกว่า3สาเหตุที่อิสราเอลแต่ละเผ่าไม่สามารถขับไล่ชาวคานาอันออกไปได้นะครับ ก็คือ 1. พวกเขาสู้รบมาเป็นเวลานาน แล้วก็อ่อนล้า แม้เป้าหมายจะอยู่แค่เอื้อม แต่พวกเขาไม่มีวินัยและเรี่ยวแรงมากพอที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นนะครับข้อ 2 พวกเขากลัวว่าศัตรูจะเข้มแข็งกว่าดูเหมือนไม่มีอะไรจะเอาชนะรถรบเหล็กได้เลย ข้อ3นะครับตั้งแต่โยชูวาตาย สิทธิอำนาจก็กระจายไปอยู่กับบรรดาหัวหน้าเผ่าต่างๆและแต่ละเผ่าก็ไม่มีจุดมุ่งหมายร่วมกันเหมือนแต่ก่อน โอ้มีข้อ4ด้วยครับความเสื่อมลงฝ่ายจิตวิญญาณกัดกินพวกเขาจากภายในพวกเขาคิดว่าตนเอง รับมือการทดลองได้และจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นถ้าทำธุรกิจกับชาวคานาอัน นะครับนี่เป็นคำสรุปจาก หนังสือ Life Application นะครับหรืออมตะธรรมฉบับอธิบายนะครับ วันนี้เรามาดูหัวข้อเรื่องคนอาโมไรต์กันในผู้วินิจฉัยบทที่1ข้อ34ถึง36นะครับ ก่อนอื่นให้เราอธิษฐานด้วยกันก่อน พระเจ้าเราขอพระองค์ให้เราเข้าใจด้วยกันจากพระเจ้าของพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ครับเรามาดูอีก3ข้อที่เหลือนะครับ คนอาโมไรต์ได้บีบคนดานเข้าไปในแดนเทือกเขาและไม่ยอมให้ลงมาอย่างหุบเขาคนอาโมไรต์ยังตั้งมั่นอยู่ที่ภูเขาเฮเรส ในเมืองอายาโลน และในเมืองชาอันบิม แต่อำนาจของพงศ์พันธุ์โยเซฟเหนือกว่าดังนั้นคนอาโมไรต์จึงถูกเกณฑ์ให้ทำงานหนักเยี่ยงทาสพรมแดนของคนอาโมไรต์เริ่มตั้งแต่ทางขึ้นเนิน อัก รับบิมคือตั้งแต่เมืองเสลาเรื่อยขึ้นไปนะครับ คำถามคือว่าคนอาโมไรต์เป็นใคร ทำไมสามารถบีบคนดานให้เข้าไป อยู่ในดินแดนเทือกเขาครับ แล้วก็ไม่ให้คนเหล่านั้นลงมายังหุบเขานะคนอาโมไรต์บีบคนดานนะครับ คนอาโมไรต์ตั้งมั่นอยู่ที่ภูเขานะครับ คนอาโมไรต์สามารถที่จะ ยังยึดของที่ของเขาอยู่ได้ คนดานไม่สามารถ จะชนะคนอโมไรต์ได้ครับ แต่ว่าพระคัมภีร์บอกว่าอำนาจคนพงศ์พันธุ์โยเซฟเหนือกว่านะครับ เราจุดตรงนี้ไว้ก่อนนะจำได้ไหมว่าโยเซฟเนี่ยครับ เขาทำไมนะ โจมตีเมืองเบธเอลข้อ22ใช่ไหม แล้วก็บอกกับคนในเมืองนั้นว่า ถ้าชี้ทางเข้าเมืองจะปราณีใช่ไหมครับเราก็เป็นเรื่องมาตั้งแต่ หลายวันก่อน2วันก่อนนะ วันนี้เราเห็นแล้วครับคนอโมไรต์ นะ สามารถบีบคนดานได้นะครับ เรามาดูพระคัมภีร์อีกตอนหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับดานเนี่ยนะครับผมอยากจะสรุปให้ฟังนะ ซึ่งเราอาจจะมี เวลาที่ตอนที่ไปถึงเรื่องนั้นแล้วเราดูกันอย่างละเอียดนะครับในโยชูวาในผู้วินิจฉัยบทที่18ครับ การย้ายถิ่นฐานของเผ่าดาน เขาบอกเลยนะครับว่าคนดานนะครับ ดูข้อ1นะครับ คนเผ่าดานยังแสวงหาที่ดินอันเป็นมรดกของตนเพื่อพักอาศัยเพราะจนบัดนั้นแล้วมรดกในเผ่าอิสราเอลยังไม่ตกกับเขาครับก็คือเขายังไม่ได้ที่พักอาศัยนะและตอนจบเลยนะครับ ตอนจบก็คือ คนดานครับพวกเขาตั้งรูปแกะสลักซึ่งมีคานี่คือครอบครัวหนึ่งนะครับ ได้ทำไว้นั้นตลอดเวลาที่พระนิเวศของพระเจ้าที่อยู่เมืองชิโลนั้นถ้าเรามีโอกาสเราจะมาดูบทนี้ด้วยกันต่อไปนะครับแต่ว่าสรุปไหมครับเขายังไม่ได้ที่แล้วทำไมครับเขาตั้งรูปเคารพครับระหว่างตรงกลางมีเรื่องเขา ไป เอารูปเคารพจากบ้านของคนที่ชื่อมีคาที่ชื่อคนมีคาชื่อมีคาเนี่ย ไปตั้งปุโรหิตของตัวเองขึ้นมาแล้วก็ทำรูปเอโฟด แล้วก็เหมือนว่าคิดว่านี่เป็นการนมัสการพระเจ้า และพระคัมภีร์ก็สรุปว่าคนอิสราเอลในเวลานั้นไม่มีกษัตริย์ต่างคนต่างทำตามที่ตัวเองเห็นชอบ ความจริงพอยต์มันไม่ใช่การไม่มีกษัตริย์ครับคือคนอิสราเอลคิดว่าตัวเองไม่มีพระเจ้า ไม่มีกษัตริย์ไม่มีคนนำเขาและเขาก็เลยทำตามที่เขาเห็นชอบแต่ผลมันมาจากเรื่องอะไรครับ สรุป กลับมาจากเรื่องการไม่ได้ขับไล่ อย่างที่พี่น้องเราหลายคนช่วยกันสรุปแล้วครับว่าทำไมคนนั้นเก่งกว่าทำไมคนนี้ถึงสามารถที่จะ สู้กับอิสราเอลได้แล้วไม่เป็นอย่างที่พระเจ้าบอกเขาคือพระเจ้ามอบแผ่นดินให้เขาแล้ว แต่เขาไม่ได้กันสักทีครับ มีอีกตอนนึงนะที่อยากจะให้เราดูนะครับพระคัมภีร์โยชูวาบทที่17จำได้ไหมครับว่า คน อิสราเอลเนี่ย นะเขามีปัญหาก็คือว่าสู้กับพวกคนโยเซฟนะครับโยเซฟไม่บอกว่าประท้วงใช่ไหมเขาบอกว่าเขาไปสู้ กับพวกรถรบเหล็กไม่ไหวนะครับ ดังนั้น ตอนนั้น โยชูวาก็เลยบอกเขาว่าถ้าเธอมีคนมากมายเธอก็เข้าไปแผ้วถาง ที่เอาเองสินะครับนี่เหมือนกันกับเรื่องคนดานเหมือนกันนะครับที่เขาควรจะได้ที่ตามที่พระเจ้าสัญญาไว้แล้วก็แต่เขากลับ เลือก ในผู้วินิจฉัยบทที่เมื่อกี้ดูนั่นแหละครับในบทที่18นะ เขาเลือกที่จะ พระคัมภีร์ใช้คำนี้ครับ ต้องให้ดูซะก่อนนะ เขายังไม่มีที่ของเขาดังนั้นเขาก็เลยส่งคน5คนนะครับของจากตระกูลเขา ไปสอดแนมดูว่าตรงเมืองไหนน่าจะไปเอาได้เขาก็เลยไปเลือกนะครับ ที่เขาคิดว่าง่ายเขาใช้คำนี้ครับ เรามาดูข้อนี้ ข้อ7นะครับเมืองลาอิชเห็นประชาชนในเมืองนั้นอยู่อย่างสบายตามวิสัยของคนไซดอนสงบสุขไร้กังวล ไม่ขาดแคลนอะไรมีทรัพย์สมบัติประชาชนอยู่ห่างไกลแล้วก็ไม่คบค้าคนอื่นดังนั้นทั้ง5คนนี้ก็เลยบอกว่าจะยึดที่นั่น เขากำลังเปลี่ยนที่ที่เขาควรจะได้นะครับ เพราะสาเหตุมาจากอะไรจาก ที่เผ่าโยเซฟบอกเนี่ยคนพวกนั้นแข็งแรงกว่าหรือว่ามีอาวุธที่ทันสมัยกว่า แต่ว่าเขาลืมไปว่าพระเจ้า แข็งแรงกว่าพระเจ้าทันสมัยกว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่กว่า และเขาสามารถที่จะยึดดินแดนนั้นได้ ในที่สุดทุกเผ่าครับทำแบบนี้กันหมดเลยครับก็คือว่า อยู่ร่วมกัน นะเหมือนว่าอยู่ร่วมกันอย่างสันติ แล้วก็บังคับให้พวกเขาทำงานหนัก ผลคืออะไรครับคือในที่สุดพวกเขาก็ไปนับถือรูปเคารพครับ เราเองต้องระวังเรื่องนี้มากนะครับว่าหลายครั้งพระเจ้าสั่งอะไรเป็นเรื่องซีเรียสนะครับ พระเจ้าบอกว่าไม่ให้ แต่งงาน กับคนที่ไม่เชื่อ มันเป็นเรื่องซีเรียสครับพระเจ้าบอกว่าไม่ให้ มีเพศสัมพันธ์ก่อนแต่งงาน มันเป็นเรื่องซีเรียสครับมีหลายอย่างเป็นคำสั่งที่ซีเรียสแต่ว่าคนนำมาคิดแล้ว หรือมาปฏิบัติตามบอกว่ามันไม่ตามสมัยนิยม หรือว่ามันต้องผ่อนผันกันได้บ้าง ในที่สุดครับเราก็เลยมีคนอาโมไรต์ครับก็คือว่าเขาเก่งกว่าเรา เขาสามารถขับไล่เราได้บีบให้เราเข้าไปตามพันธสัญญาพระเจ้าไม่ได้ และเราก็ทำไมครับเราก็เลยไม่ได้ขับไล่เขาไปอย่างสิ้นเชิงแต่เราเห็นข้อดีว่าให้เขามาทำงานโยธาทำงานหนักบีบบังคับเขา เราก็ประหยัด หรือเราก็ไม่ต้องทำงานเหล่านั้นด้วยตัวเอง เหมือนว่าจะขี้เกียจครับ อีกหน่อยอาจจะมีการให้คน ให้การรอมชอมกับความบาปโดยการให้บางอย่างนมัสการพระเจ้าแทนเราก็ได้ เพื่อเราไม่ต้องนมัสการพระเจ้าแล้วก็เรารู้สึกสบายใจเหมือนเป็นการจ้าง คน มาทำให้เราสบายใจ อิสราเอลกำลัง เจอกับปัญหาเรื่องนี้อยู่ครับก็คือการที่ไม่ยอมขับไล่คนเหล่านั้นให้ออกไปอย่างสิ้นเชิง และนี่เป็นปัญหาของพวกเขาในวันนั้น ซึ่งก็จะเป็นปัญหาของพวกเราในวันนี้ถ้าเราไม่ทำตามสิ่งที่พระเจ้าบอกเราอย่างเคร่งครัด ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ พระเจ้าเราขอพระองค์สอนเราทุกๆวันให้เราเข้าใจสิ่งที่พระเจ้ากำลังพูดกับเรากำลังถ่ายทอดให้เรารู้ ให้เราเรียนรู้เรื่องนี้โดยไม่จำเป็นต้องผิดซ้ำๆอีก เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน เอเมนนะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับขอพระเจ้าอวยพรครับสวัสดีครับ